สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับอ่ะตอนนี้ก็เราพามาดูนะครับพิธีกรรมนะครับ การยกเสาเอกเสาโทนะครับ การ ยกเสานะครับของพี่น้องนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับเอาเดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ ตอนนี้ก็จะยกเสานะครับ เอา กลับลายกลับลายนะครับ ตอนนี้นะ อ้าวไป
ดีไหมสัว สองอันนะเหยียบคอไปรถ
ไปไปครับตอนนี้
ทั้งรถทั้งหมาทุกคนบอกไปรถ
อ่า
โทรศัพท์อ่ะ
<laughs> เอา
โฟเมนโฟเมนออกมา ออกมา ออกมา
บักข้าวเหนียว บักข้าวเหนียว
ไม่ไม่ไม่ใส่นี่แน่พ่อใหญ่ ไม่ใส่เด้อ
โอ้ยข้าเห็ดคลิปอยู่นะเอา
เอาไว้ข้างล่างก่อนนะไว้ยกก่อน
เอาเดี๋ยว เอาเขียน
ตัวล่างนี่ไม่ได้ยก นี่ได้ยก
พ่อพามนะครับพ่อพาม
แล้ว
ข้ามเด้อจะข้ามหาเบิ้งเบิ้งดีๆเบิ้งขวดข้าม
ใส่ไส้ครับใส่ไส้ ใส่ก็จะมีใบไม้นะครับมีใบอย่างเนี้ยใบคูนใบอย่างเนี้ยนะ
ใบใบคูนใบยอใบ
เขียนว่าที่ไหน
ใบคูนใบยอโอ
มะยมต้นกล้วยต้
ผู้
้
นอ้อย
ก่อสร้าง
ครับ
ผู้ก่อสร้าง
ผู้ก่อสร้าง
ผู้ โอ้ยเขาบอกคักๆคนนั้นเนี่ย
ตอนนี้กำลังเสียงไทยนะครับ
ไหนแมนผู้
เสียงไทยครับตอนนี้เสียงไทยนะครับ
ผู้ก่อสร้าง
เขียนอักขระนะครับลงเสานะ
ก่อ
ท่านเขียวว่าวยังเสียงว่าวคนอยู่เลย
เออแค่นี้พอดีก็สร้างก็ได้ไปพูดก็พอ
ปูเจ๊
ก่อสร้าง
ปูปูบนผู้ก่อสร้างปู
สร้าง เหรียญเหรียญ เหรียญเหรียญลาดเท่าหิน
เอาตัวน้อยๆก็ได้ทางใต้มันนะ
เหรียญลาด เออเรียน
เออ
เรียน
ตัวน้อยๆก็ได้
เรือนเรือนสระเอื้อน
จังสี่ก็ได้
วะ เจ็บจัดดี หน้าลุยหัวเขาที่ได้ให้ให้
เหรียญลาด เหรียญลาด
นี่กำลังเขียนอักขระนะครับลงนะครับในเสานะครับ
เหรียญล้านดิ
เออรอเรียงละรอเรียงละ
มีล้านไล่ล้านสิคือพันก็ไล่พันดิ
เสาหิน เสา หิน
เดี๋ยว เออสร้างหัวเรากับเกีย
เงินทองนับเอาแค่แค่ทางไฟทางนี้
เบียบเบียบ
พริกเราตัว
เอากับว่าไปซุ้มชิงเงินเงินทองว่ะ
เหรียญล้านเท่าหิน เงินทองนับเงินทองนับ เงิน
ก็จะมีนะครับในเสานะครับ จะมีเงินนะครับเอาเงิน ใบคูณใบยอนะครับ ใส่ลงไปนะ ในหลุมนะในเสานะครับ
เอาเงินยังไม่เอาทองก็ได้
นี่ยังเขียนอักขระไม่เสร็จนะ
โคตรถือโคตรโคตรกอ
เงินทองนับ
โคตร ทองนับ
นับโคตร
โคตรคือทองล้าน คือ
คือแล้วฮอดใส่อยู่บ่ได้ คือแล้วฮอดใส่อยู่บ่ได้
คือความงดงามนะครับทางประเพณีนะครับของอีสานนะครับ
ที่ว่าคำใดคือแล้วว่า
ในการยกเสานะครับเพื่อเตรียมสร้างบ้านนะครับ หย่อนเสียงมาครับ
บ้านนี้ล้านก็มีคนละล้านคนละล้าน
ถึงล้านทุกคือเลย
สองล้านเราสามล้านก็พอผู้ใหญ่อีกบ้านนี้
นี่แหละจะเงิน
ได้ยินบ่
ซึ่ง
ยายอด
ซื้อกันก็ลุยเงินปั๊บ
ตอนนี้นะครับ
อัน เดี๋ยวบอกผมผมว่าท่านจักว่าเจียวผมไปใส่ พริกกันเนี่ยวันไหนนี่พริกพริกเสากันมันเรียบดีๆนะ เออเนี่ยเนี่ยเอาตั้มๆเหี่ยบ่น่ะ
อย่างตอนนี้
อืมเดี๋ยวมันจะค่อยเรียบดีนะ
พร้อมพร้อมเดี๋ยวมาสิ
เอาวันนี้ยาก่อสร้างมาก่อนงานยายาขึ้นก่อน
ยายาข้าปู ยอดปูปริญญา
เดี๋ยวมาญาติเลยญา
ยาก่อสร้างเหรียญรัดเสาเฮนิกันนั่นละ
จำมันไว้
นี่นะ นี่นะ นี่นะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปด้วย
นะครับ
ยาเด้อยาเด้อไปแม่ไปแม่ ไปหาแม่ไปล่ะไป
ไปบ้านไป
กัน กับให้พูดต่อไปนั่น
เงินลาดเสาหินแล้วก็อีหยัง
เงินทองนับ
เงินทองนับโกด
ฮะ ถึงยังมา
บ่ต้องห่วงดอกเรียกน้ำมนต์นี่สิ้นแล้ว
โคตรคือกองล้าน
นั่งเอาลูกทิพย์ขึ้น
โคตรคือกองล้าน
ขึ้นเหลียวมาว่าที่ขางัว
ว่าที่ใช้ทอล้อ
ได้ยินบ่น้อง
กดว่าที่ใช้ทอล้อเลย
ที่หลังเบิ่งวิวรถนั่นน่ะ
บ้านผู้อยู่ไกลบ่เดียวเห็นความดีของธรรมชาติ
เบิดแล้ว
เรียบร้อยนะครับตอนนี้
ใช้ใช้บัตรอ่ะ
ไปเป็นการเอาใส่ใส่นะครับ
แทกเงาเด้อแทกเงาบุยมวดเด้อ
ต้องเลื่อนเลื่อนไม่
คือแต่จีบอีกเด้อ
ฟังดี
อ้าว
ว่าได้ครับมาได้
แล้ว
เดี๋ยวมัดก่อน
เฝ้าจะเฝ้า
อย่าไปลงมาตามไหลนะไปตรงช่วงรถ
บอกหมู่อย่างดี
เออ
ว่าได้ขามตรงนี้
กำลังว่าเตี้ย
กำลังขาม
อ่ะฟังดีเด้อเด้อ
ฟัง
ได้เลิกงามยามดีนะไป
ได้แล้ว
ได้เลิกก็เป็นมงคลแล้วเต้
ได้แล้ว
ฟังดีเด้อที่ซ้ำค่อยเอาเด้อ เอาบงตุกกุมมูสีนี่บ่ เอาบงจักกี่ห้างนักได้บ่ เอาบงงามไม้ตักห้อยทงขุดทงคำนี่ตี
เออละละละ ถูกแล้ว
แต่ไปหลินแล้วมีแต่บ่บ่สุดสายแล้วจะเอาตรงนี้
จะยิงกู
แต่ว่าสุดเศร้าแล้ว
จุดว่าไม่ใช่พัน
ผมจะเอาตรงนี้หลินมันสุดเศร้าแล้ววะมันก็
ถอยคืนก็มาเนี่ย
เอาไหมเหรอ
ตั้งตัวไปเถอะ หนีได้ตาหนีได้ตา
ไม่ก็มีแต่บ่บ่เนาะ ของนี้มันสุดเศร้าแล้ววะ
สิบห้าล้านสิบห้าล้านอยู่ในนั่นน่ะ ใส่มายามรวยเลย
พัดบอลได้ไหมไง
ก็คือยามน้ำร้อนนะใส่นะ
ฮะ
นั่งรถไปแล้วก็ไม่ยาม
เอามาตอกลักนี่ เอาไป เขาตะปูเขาไปห้าตะปูก่อน พอน
เหยียบไปนะเจ้เอ้ยเอิ้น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 ตาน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 ไป
ไปทางอื่นไปไปพูดไป
มันเห็นสันแล้วมันสิล่ะ
นี่กวนใจแล้ว
จับจับมันไว้ซะก่อน
หมาอยู่ใส่ก็เห็นกวนใจไม่ได้ด้วยหมา นอนมันที่
นี่ก็ทำการมัดไปเรียบร้อยนะครับเอา
ว่าจะหมาเห็นไหมอยู่ใส่
ต่อไปก็น่าจะเป็นการยกแล้วครับคราวนี้นะ
เอามาได้เจ้าของบ้านมาได้
นี่ล่ะเจ้าของบ้านให้นั่งอยู่นี่ล่ะหัวเสาอยู่นี่ล่ะไปแม่
เจ้าของบ้าน
ลูกนี่ล่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่
มาเหมือนทั้งสี่ล่ะแม่ใจแม่ก็ได้
อยู่หน้าไหม
ยายยายนี่ล่ะยายก็จับน้ำกันจับจับ
มา
เอาไปไหนคะ ไปครับ
คราวนี้ทีมช่างนะครับ การยกนะ
ยกขึ้นแน่ ยกแม่
ไหนล่ะผู้แข็งแห้งยกแม่ต่อซ้ายเจ้า
มาแม่
ขึ้น
เอายก ยกแล้วครับตอนนี้ยกแล้วนะโอ้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาคารินิโกนาโทหิตายาสัพพะปานินางโกเลตวาปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเตนะโหตุติสยมังคลังสยันโตโพธิยามโมเลสกายานังนัตถิวัฒโนเอ
ตอกบ่เข้าแล้วหั่นน่ะ
มันแข็ง
เอาน้ำมาหยอดเลย
น้ำไม่หยอดแล้วมันจะกี่ได้
เสปะทายุโปคะเล
ตอกให้มันเข้าตอกมันเข้า
ภะโพธานัง
อ้าวคนนู้นมันเฮ็ดนี่ค่อยเข้าดี อืมคนเฒ่าอย่าไปเฮ็ดเจ้าอ่ะ
สุมังคารังสุปาภาตังโสติตังสุปโนสุมโหโตจตุยีทางปรมาจาริสุปรากินังกายกามัง วาจากามังปรากินังปรากินังมโนกามังปรากิเตปรากินาปรากินานิกัตตวานาล
ไม่แม่
ไม่ใช่
บ่ยังมันหลุย
ไม่กับใครได้ดัว
เรียบร้อยนะครับพิธีกรรม
ถือข้อมือแหละแต่ว่านั่นใส่ข้อมือ
สองล้านเด้อสามสิบหกล้านเด้อ ยายเล่นสิว่าอยู่น้ำ
มาโลดยายเงินล้านเขาต้องเข้า แม่นเงินล้านเขาต้องเข้าละ
ตอนนี้ก็เลยยกเสานะครับคือการเสร็จพิธีนะครับ
ตีใส่อีกไหม ตีเคียงกันก็ได้ตีไปก็ได้ตีเคียงกันไว้กัน
แม่เราบ่ได้ตีลงไปให้ยายนี่เอาหน้ามาได้
ไปเด้อ
อ่า
ไม่มาปี ปีนี้ก็ได้
ไม่เอา
โอ้ยเอาแต่ตั้มน้ำมาละครับกะเด้ดอก
ทำปลาหาตรงแต่กันเฮ็ดเนาะ
ค่ำบ่ค่ำบ่ได้ดอกพ่อ
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ป่านนั้น
เชื่อสร้างรู้ เชื่อสร้างรถ
เชื่อสร้างโลด
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับให้ดูกันแบบยาวๆนะครับจนถึงจบพิธีการนะครับ
โอ้ย
ถึงจบพิธีการกันไปเลยนะครับนี่
เขาก็ห้าอย่าง
การยกเสานะครับ
ไปพักไป
เสาบ้านนะครับเสาเอกเสาโทนะครับนะ เป็นประเพณีนะครับของพี่น้องนะครับ ทางภาคอีสานนะครับนะครับที่ สืบทอดประเพณีกันมานะครับโดยช้านานแล้วล่ะนะครับ
สาย อันนั้นได้เสียน้ำแดง
ในการทำพิธีนะครับเรียกผู้เฒ่าผู้แก่นะครับในหมู่บ้านนะ ญาติพี่น้องนะครับ
เจ้าของตาม
ตีตะก้อนตีซ้อนก้อนเจ้าตี เจ้าขึ้นไป
ร่วมพิธีนะครับ
ทันทันทันอยู่คอยมาจะมาเร็วมันสิเตะสะดุด
มาครับยายมาครับยายมาสาธุสาธุครับยายเอ้ยมันเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน
นี่แล้วเนาะเอาเอาตัวข้างล่างอีก
ทางดิน
ออกหลายหลุมอยู่หลุมแล้ว
เดี๋ยวก่อนปล่อยบอกมาน้ำเลี้ยง
ใจเย็น
ต้นนึงเอาละ
เออมือ
ให้แล้วน่ะ ไปเอาตัวได้มาเย็น
เช้านะครับเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
เออ
พฤศจิกายนนะครับ
ของเราบ่คักดีดอก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ก่อนวันนี้ที่เราจะไปดูนะครับทีม งานนะครับไล่วิจิตรปัญญานะครับงานตีใบนะครับ โดยใช้เครื่องตีใบนะครับ เครื่องสางใบเนาะ
พูดบ้านเราอยู่
ของบริษัท
พูด อยู่เราย่างฮอด
สยามอิมพลีเมนต์นะครับอ่ะก็ เราจะไปตามงานให้ เอฟ ซี ดูอีกรอบนึงนะครับนะ ในช่วงสายๆนะครับช่วงเช้านี้ก็เราก็มาดู วิธีการนะครับการยกเสาเอกเสาโทนะครับการขึ้น ก่อนเตรียมการสร้างบ้านนะครับของพี่น้องชาวภาคอีสานนะครับ นี่ เขามี การทำยังไง ตอนนี้เสาเอกนะครับเสาเอกก็ ขึ้นแล้วนะครับ
เหนียวไอ้เหนียว
ไปก็ยังเป็นเสาโทนะครับ เสาโทน่าอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับโอ้ ยกเสามาแล้วยกเสามาแล้วนะครับ
ไว้เลยไว้ไว้เลยนะ
อ่า
เออคนเดียว
ไปไป
แล้วนะครับตอนนี้อ่า
ไปทั้งไหนบ้านอ่ะ ไปไม่หมดได้เด้อ
เอาไปมาค้ำไปยายมาค้ำ
เขียนเขียน
เขียน
เขียนสลับ
บอกเขียนไปใช้
เออเอาละ
กับบรรยากาศนะครับโอ้อบอุ่นนะครับเห็นแล้วอบอุ่นนะครับ เอฟ ซี นะ
แช่ไปรถแช่ไปรถ
เอาแช่ไปรถเอามา
โอ้มันข้าวใส่ได้ที่
ขออภัยครับ
เรื่องตังแล้วเนาะ เรือนลาดเสาหิน
เออ
อยู่เก้าเราเจ๊ มาหน้าไปที่พร้อมต้องออกใช้ ที่กูหนอเลย
บรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้นะครับความอบอุ่นนะครับพี่น้องนะครับโอ้ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ต้องยกนะครับต้องยกให้ก่อนนะครับอีกสี่ปียกไม่ได้แน่นอนครับถ้าปีมะนะถ้าปีมะเนี่ย ทางอีสานก็ถือนะครับก็ไม่สามารถที่จะยกบ้านได้นะ สามารถที่จะยกเสาเอกเสาโทได้นะครับ ช่างช้าช่างเร็วเราก็ต้องรีบยกก่อนนะครับในช่วงปีนี้นะ
บ่ได้นั่งไปไม่เรื่อย
เลยไปปีหน้านี่ก็ยกไม่ได้แน่นอนครับในความเชื่อถือนะครับความ เชื่อนะครับของคนทางภาคอีสานนะครับนะ นี้ เสาโทนะครับก็กำลังจะขึ้นนะครับวันนี้เสาเอกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปก็เสาโทนะ
ย่า ก่อสร้าง แผนแล้ว นี่กูนอนเขียนด้วยที่
เจ้าคือมาที่นี่
ก่อสร้างเรือนราชเสาหิน เรือนราชเสาหิน
วันเจ้ายางมาเจ้าคือยางหอดผู้เดียวว่าช่วยยางมาว่าหอดก็ยางมานี่เลยขายไว้ มันเงินมัน
เก็บไว้
พระนะครับเตรียมนะครับเตรียม
ยืมไม่ได้ดอกเพราะยัง
ยืมไม่ได้ดอก
จนว่า
ตามขั้นตอนนะครับ
ยืมเขา
ผูกขาดกับเล่าตัวนั้นกันเล่าไปกับไปน้ำเล่า
เงินทองนับ
เอาแรงบ่ตัว
เงินทอง
นับโกด
คนคือกองล้าน
คือกองล้าน คือ กอง
คือนี่มาจากคืออีเกิดว่าแบบยางไล่เลยมาเลยคืออีเกิด เอามาเกลือ เกิดโอ้ไหลไปคืออีเกิดที่หุ่น
เอาเรียบร้อยเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
เอาเด้อฟังเด้อ
มาเสี่ยงทายกันต่อนะครับอ่าจะเริ่มเสี่ยงทายแล้วนะครับ
เอา
มีขั้นตอนการเสี่ยงทายนะครับ
เอาเด้อฟังฟัง
เงียบเงียบฟังฟัง
เอาบุ้งหัวไม่ลายปลายเข้ายองนี่บ่ ทองเก้ากำคำเก้ากุมนี่บ่
บ่บ่
วางกันไหน วันนี้
จะได้สาม
เอาบ้องอยู่ซุ่มกินเย็นคำเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่มีนี่เด้
มองนี้มองน้ำด้วยเนี่ย
ถึงเออถึงบ่
หางว่าหางมันหูหนวก
นี่คือการเสี่ยงทายนะครับมีการเสี่ยงทายนะ มีการเสี่ยงทายนะครับ นี่
มาเด็กเข้าให้นะ เรามายกขึ้นแล้วมันก็อยู่หรอก อามัดนี่อยู่เนี่ยยกขึ้นแล้วยกขึ้นรู้หรอ มาดีแล้วไป บ่มัดก็ได้หรอกยกขึ้นแล้วมันก็
เดี๋ยวมันกระตากอีกพ่อเออนั่นแหละมันพุ่มบักง่ายนั่นล่ะ เออพุ่มบักง่ายซะละ เออ
บ่มีรถติ มี บ่รถมามัดไว้
เดี๋ยวครับแค่นั้นนะมัดก่อน
เนี่ยเนี่ยเชือกเขียวเนี่ยมัดรถเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวลูก
เออนั่นผู้แรงแล้ว
ส่วนเอาอันทั้งทั้งซื่อๆบ่ต้องส่วนล่างดอก
เออ นี่เดี๋ยวตัว
ได้เขาเลยเด้อ
หลายๆมีเลี้ยงหลายๆเด้อ แก้วแหวนเงินทองเด้อ
มาดูตรงนี้ครับ อ่า
เอาไป
นี่เสาโทนะครับเสาโทยกขึ้นแล้วนะครับ
ไป
เอเตนะสัสวะเสโนเตเตสยมังคลังสยันโตโพธิยามริสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิสโยหิสยสุสยมังคะเลอปลาจิตปลังเกสีเสปะไทยบโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโต
อ่า
ปโมทาติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุติดังสุขโนสุมโหโตจตุยิทางปรามัจจริสุปาทักขินังกายกามัง วาจากามังปารากินังปารากินังมโนกามังปณิทิเตปาทักขินาปาทักขินานิกัตตวานาลบันตเท ปาทักขิเน
โอเคนะครับสาธุสาธุนะครับก็เสร็จพิธีการนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวตามต่อในช่วงไอ้สายๆนะครับเราจะไปดูคนตีใบนะครับอ่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ